ไอ้ไอ้ผมแต่เพ่งยังไงนี่เพยงมันบัดเพ่งมังบัดเกี่ยวกับพวกจิตใจเห็นไหมจิตใจสบายผมไปเห็นผู้หนึ่งหล่ออุ้ยหลออจับจิตจับใจแหี่ยงเลยสบายผู้ใดไม่เพ่งคนทั่วไปเจสเขาเวรไม่มีเปิดบำบัดคนฟังครับเปลยเห็นไหมคนฟังแบบสบายใจนะครับฟังแล้วหายทุกข์หายสูงนะครับเฮ้ยลองฟังก่อนครับผมเห็นแล้วหลองนีิอุ้ยผมจนเดี๋ยวเอามาหัด ัดหลินจนไหนมาโคบเบืยังวะาคนสร้างนี่ยคนบรบบัคือบำบัดเาบาเนาะเดียวเอาอุปกรณ์มาไปอุปกรณ์ฟังน่บมันจะบอบัดคนฟั้างในรีบอลนะครับโอ้โห อแมเอาไปบัดจากค้องสาเอาไปบัดจากคว้องสายของใคมันคือมันคือพวกเอาไปไปมาบัดจากคว้องสายจะเปล่าเอามาพรมพืปืนเข้ามาเสียงมันมาบัดคนฟั่งเนี่ยมันรอันบัตแ่พอผมเห็นเราหลอนคือหลองจับจิตจับใจเนี่ย เอาเพลี้บบัดนีละครับเอาไปบบัดจาก้องสะกกอนเด้อมันจังไรเันคือจังมาห,าหายไปเด้อโค้า<อ>หายตั้งหลงฟังก็ไปเร้อยเหมอนมันผมว่าจีไปเสนอขายเขาผนได้เพียงแก่งมากไม่ไมเลยเอาไว้สักกอนเอาไว้สักก้อนเอาไว้สักก้อนเอาไปบำบัดจากองสกักก้อนให้ดีขึ้นคนี้อนจังจังมาหลอ,อไกไง้ั้เด้อเอาสั่นมา,าให้มันดีขึ้นคนีสกักก้อนบำบัดจากคองมันเดียวสักก้อนโอเคโอเคอ่ฮัทหลอกเมื่อไหม่ก็ไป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 สักก้อนไปบำบัดจากองเดียวสักก้อน